สวัสดีค่ะ พบกับเพชรอีกครั้งนะคะ Variety Mum ใครอยากมีสุขภาพดีเชิญทางนี้ค่ะ เพื่อนๆนะคะ เคยตื่นเช้ามาแล้วปวดหัวนะคะ ตึงคอบ่าไหล่ แล้วก็สะบักมากๆ ช่วงบริเวณสะบักด้านหลังนะคะ ปัญหาเนี้ยเกิดขึ้นบ่อยๆนะคะ กับคนที่ทำงานหนักเกินไป หรือว่าขยับเขยื้อนน้อยเกินไป หรือว่าอายุก็ตามนะคะ วันนี้นะคะเพชรก็จะมีสี่ท่าโยคะด้วยกัน ใครที่อยากจะมายืดกับเพชรนะคะสี่ท่าโยคะด้วยกันตามเพชรมาเลยค่ะ เราไปยืดกันนะคะแก้คอบ่าไหล่แล้วสะบักกันค่ะ อ่ะเราเริ่มกันเลยนะคะท่าง่ายๆท่าแรกก็คือนะคะการยืดคอบ่าไหล่ก่อนนะคะอ่าให้ทุกคนนั่งขัดสมาธิแบบนี้นะคะยืดอกขึ้นหลังตรง หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องยุบ หลับตามีสมาธินิดนึงใครจะเอานิ้วโป้งกับนิ้วกลางมาชี้นะคะชนกันแบบนี้ก็ได้หลับตาหายใจเข้า หายใจออกนะคะมีสมาธิหลังตรงเสร็จแล้วนะคะเราเอานะคะมือมานะคะ ไว้ด้านข้างยืดไปยาวๆเลยแล้วก็ยกแขนข้างใดข้างหนึ่งนะคะถ้าจะยืด บริเวณคอบ่าไหล่ข้างขวาก็ยกแขนซ้ายขึ้นมาแล้วก็นำ มือมาแตะที่เหนือหูหรือว่าตรงขมับด้านขวานั่นเองหายใจเข้า หายใจออกนะคะค่อยๆดึงยืดคอบ่าไหล่ไปโอ้โหนะคะใครที่นอนไม่หลับนะคะปวดศีรษะนะคะ ตึงคอบ่าไหล่นะคะปวดนะคะวิ่งขึ้นมาตรงบริเวณขมับนะคะตรงบริเวณเบ้าตานะคะใช้ท่านี้ยืดกันเลยหายใจเข้าหายใจยืดยาวดึงไปช้าๆถ้าใครที่รู้สึกตึงมากๆก็ค่อยขยับศีรษะนะคะเอามือขยับศีรษะแบบนี้ หายใจเข้าหายใจออก ค่อยๆก้มศีรษะลงไปตามองไปที่พื้น หายใจเข้าหายใจออกนะคะค่อยๆนะคะเหลือบหรือว่าเลื่อนศีรษะตามองไปด้านบน สี่สิบห้า องศาและจะได้ตรงบริเวณไหปลาร้าแก้อาการปวดขมับปวดศีรษะได้ปวดคอบ่าไหล่ได้ด้วยค่ะ ทางไว้หายใจเข้าหายใจออกนะคะยืดตรงไป นะคะ ช้าๆ หายใจเข้าหายใจออก อีกรอบอืมเสียงดังแก๊ก หายใจเข้าหายใจออก กลับคืนมาเราก็ได้หนึ่งข้างแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะเดินมือซ้ายไปด้านข้างไกลๆยกแขนขวาขึ้นมาแตะที่ขมับหรือว่าเหนือใบหู หายใจเข้ายืดอกขึ้นหลังตรงหายใจออกนะคะผ่อนคลายท้องยุบค่อยๆดึงศีรษะ ให้มานะคะตรงกันข้ามยาวๆช้าๆนะคะขยับได้ หายใจเข้าหายใจออกนะคะแล้วก็ค่อย ลดนะคะศีรษะตามองไปที่พื้นแบบนี้นะคะเราจะได้ตรงบริเวณด้านข้างของท้ายทอยถ้าใครที่ปวดคอบ่าไหล่ร้าวขึ้นไปตรงบริเวณศีรษะและขมับนะคะ ดึงมาตรงกลางแล้วก็นะคะค่อยๆเลื่อนศีรษะตามองไปสี่สิบห้าองศาด้านบน อ๋อ ได้ตรงไหปลาร้าเลยนะคะตรงนี้ค่ะจะมีเส้นกล้ามเนื้อที่นะคะยึดแล้วก็ตึงขึ้นไปตรงบริเวณขมับแล้วก็ตรงบริเวณนะคะระหว่างคิ้วเนี่ยทำให้เราปวดศีรษะปวดเบ้าตานะคะหายใจเข้าหายใจออกยืดค้างไว้สักครู่ หายใจเข้าหายใจออก ดึงกลับมาปุ๊บ หายใจเข้าหายใจออกดึงไป อีกรอบหนึ่ง หายใจเข้าหายใจออกตามองไปที่พื้น อ่าเลื่อนศีรษะตามองไปด้านบน อ่าค่อยๆดึงเห็นไหมคะเราจะได้เส้นตรงบริเวณนี้เลยตรงข้างลำคอแล้วก็ไหปลาร้าหายใจเข้าหายใจออก โอ้ ดีมากๆเลยนะคะต่อไปนะคะ เราจะยืดสะบักกันนะคะยื่นมือข้างใดข้างหนึ่งมามืออีกข้างนะคะช้อนเกลียวนะคะค่อยๆเลื่อนมือนะคะไปตรงบริเวณข้อมือนั่นเองนะคะหายใจเข้าหายใจออกปึ๊บนะคะดันแขนไปด้านหลังนี่นะยืดสะบักเนี่ยได้ดีมากๆเลย นะคะเสร็จแล้วเราก็ยืดตรงกันข้ามแล้วก็ค่อยๆเลื่อนศีรษะมาอีกข้างหนึ่งโอ้ยืดได้ดีมากๆยืดลึกอีกนะคะค่อยๆขยับ อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าและสิบ หมุนนะคะยืดได้ลึกอีก ดึงไปศีรษะมองไปนะคะด้านหลัง หายใจเข้าหายใจออกอ่าแล้วก็ค่อยเลื่อนมือกลับคืนมาแล้วก็นะคะทำสลับกันอีกข้างยืดแขนข้างซ้ายมาแล้วก็ค่อยๆนะคะเอาแขนข้างขวาเกี่ยว แล้วก็ดันนะคะมือมาตรงบริเวณข้อมือนะคะดันไปแบบนี้แล้วค่อยๆเลื่อนศีรษะมองไปด้านหลัง หายใจเข้าหายใจออกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าและสิบโอ้โหได้นะคะตรงสะบักเต็มๆเลยแล้วก็หมุนเป็นวงกลมแบบนี้ ดันหายใจเข้าหายใจออกค้างไว้สักครู่ หายใจเข้าและหายใจออกดึงแขนกลับมาโอ้โหรู้สึกดีมากๆนะคะอาการปวดตรงบริเวณท้ายทอยนะคะวิ่งขึ้นมาตรงขมับหรือว่าตรงเบ้าตานี่ค่อยดีขึ้นนะคะทันทีนะคะเราก็ได้ฝึกไปสองท่าแล้วนะคะต่อไปท่าที่สามเลย เราจะอยู่ในท่าคลาน อ่ะ แบบนี้นะคะคลานแบบนี้ และเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเอามือข้างขวานะคะสอดไปนะคะใต้วงแขนข้างซ้ายแบบนี้ยาวๆไปเลยอึ๊บเอา เอา แล้ววางหัวไหล่ลงไปโอ้ได้ นะคะช่วง บริเวณแขนด้านข้าง เอวก็ได้และที่สำคัญคือสะบักค่ะดึง ดึงยาวไปหายใจเข้า หายใจออกค้างไว้อึ๊บมาขยับสะโพก โอ้ได้เต็มเต็มเลยนะคะหายใจเข้า ออกค้างไว้ ยืดด้วยลมหายใจค้างไว้ หายใจเข้าหายใจออกอึ๊บดึงสะโพก ไปด้าน ข้างโอ้ได้ยาวเลย หายใจเข้าหายใจออกค้างไว้ จนกว่าอาการตึงตรงบริเวณ ด้านข้างของลำตัวและสะบักนะคะ ตึงและปวดมาก เสร็จแล้วเรายืดค้างไว้จนอาการตึงและปวดนั้นหายไป หายใจเข้าหายใจดึงลำตัวกลับคืนมา เดี๋ยวเราจะสลับกันข้างนึงนะคะตามองตรงไปอยู่ในท่าคลานสอดแขนข้างซ้ายนะคะ ใต้รักแร้นะแขนข้างขวาเห็นไหมคะอุ๊บวางศีรษะลงไป อู้ นะคะเห็นไหมคะยืดสะบักยืดเอวได้ดีมากๆหายใจเข้า หายใจออกโอ้ตึงมากๆดึงแขนยาวๆดึงหลังนะคะมาด้านหลังให้มากที่สุดนะคะยืดสะบักได้ดีมากๆตรงจุดมาก หายใจเข้าหายใจออกอึ๊บ ดึงหลังดึงสะบักออกไปด้านหลัง ให้ไปลึกๆยาวๆหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า และหายใจ ออก ดีมากๆเลยนะคะ อ่า เราก็ได้ฝึกในท่าที่สาม ท่าที่สี่นะคะ เดี๋ยวเพชรจะ นั่งนะคะ หันหลังให้เพื่อนๆนะคะ อ่า ตัวตรงยืดไหล่ขึ้น เดี๋ยวเราจะยืดอาการปวดสะบักเลยได้ดีมากๆเลยนะคะ ท่าที่สี่ท่าสุดท้ายแล้ว ยกมือขึ้นกลางมือแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วให้เรานะคะ ดึงศอกไปนะคะ นี่เห็นไหมคะ จะได้สะบักตรงๆเลย อ่า เดี๋ยวเราจะทำสัก ยี่สิบรอบ ยกขึ้นมา หลายๆรอบจะดีมากนะคะ อ่า เริ่มกันเลย หนึ่ง ดึงยาว สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ท่าสุดท้ายนะคะ ครั้งที่ยี่สิบ ยี่สิบ หมุนลำตัวกลับขึ้นมา โห ตอนนี้นะคะ ได้รู้สึกว่าได้เหงื่อเลยนะคะ ท่าง่ายๆพื้นฐานใครๆก็ทำได้นะคะ รับรองสี่ท่าเท่านั้น ถ้าใครปวดคอบ่าไหล่ปวดสะบักนำสี่ท่านี้ไปฝึกยืดกันเลยนะคะ รับรองอาการนะคะ ปวดนะคะ ศีรษะแล้วก็ปวดขมับปวดคอบ่าไหล่และปวดสะบักนะคะ โอ้โห จะหายทันทีหลังจากการยืดเพียงสี่ท่าเท่านั้น อย่าลืมไปฝึกกันนะคะ แล้ววันนี้เพชรขอลาไปก่อน ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ อย่าลืมไปฝึกกันนะ สำหรับวันนี้เพชรต้องขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย